สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราขับรถ มาดูแสงนะคะ มาดูการตกแต่งของคริสต์มาสนะคะ แต่ละบ้านนะคะ แล้วก็ตามเส้นทางแล้วก็สถานที่ชุมชนนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับทุกๆปีที่ไม่เหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะ มาดูไฟกันนะคะ ก็เริ่มติดไฟแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เขา เอ่อติดไฟตกแต่งงานคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาส วันนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็มีหิมะด้วย ไฟตกแต่งคริสต์มาสเต็มเมืองเลยนะคะ ตอนนี้ ม้านี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ สวยงามมาก ม้านี่สวยมากนะคะ ม้าประจำเมือง วันนี้ดีดี้พามาเที่ยวดูไฟตกแต่งในเมืองนะคะ เป็นวันแรกที่เขาติดไฟนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดไฟที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ตกแต่งเมืองต่างๆ เราก็เลยมาดูกันนะคะ แต่เสียดายนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็อยู่ช่วงโควิดด้วย เขาก็เลยไม่ค่อยมีผู้คนมาเดินเท่าไหร่ ปกติเนี่ยจะเดินกันเต็มถนนเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสสูงมากๆเลยค่ะ สวยงามด้วย วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ ฝนตกอากาศไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังสวยงามนะคะ ดูดีดียืนทำหล่ออยู่นะคะ ดีดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ตามร้านนะคะ ตามร้านต่างๆก็จะตกแต่งนะคะ สวยงามมากเหมือนกัน ดูนะคะ นี่ลานน้ำแข็งนะคะ สำหรับเด็กๆมาลื่นน้ำแข็งนะคะ มาเล่นสกีนะคะ วันจันทร์นี้เขาจะเปิดให้บริการ ตอนนี้น้ำแข็งนี่เล่นได้แล้วนะคะ มีน้ำแข็งเต็มหมดแล้วนะคะ ที่ขาวๆก็คือน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ลานสเก็ตของชุมชนนี้นะคะ กว้างมากนะคะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะคะ เราขับรถมาดูไฟนะคะ ตกแต่งคริสต์มาสนะคะ ดูบ้านหลังนี้นะคะ แบบอลังการมากๆเลยค่ะ บ้านนี้ตกแต่งแบบว่าใหญ่โตมากนะคะ ไฟคริสต์มาส ดูไฟคริสต์มาสบ้านนี้นะคะ ตกแต่งแบบว่าสวยที่สุดในเมืองเลยค่ะ ดู ดูนะคะ โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ที่สุดเลยนะคะ ว้าว โอ้บ้านนะคะ ไม่ใช่ที่สาธารณะนะคะ บ้านเขานะคะ ก็ตกแต่งแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ โอ้ย โอ้โห ที่สุดเลยนะคะ ที่สุดของเมืองเลยนะคะ คิชะ เฮ้ย สวยมากๆเลยค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรมากๆเลยนะคะ